ค่ะทุกคนไม่ขอจ้างทุกคนให้ผอมค่ะ เอาไขมันมาแลกได้เลยนะคะ ใครลดไป 10 โลนะคะไม่แจกเลยค่ะ เงินสดนะคะ 15,000 บาทนะคะ ถ้าใครลดได้ 5 โลมีให้ไปกินขนมเลยนะคะ 3,000 บาท โดยเราจัดเซตมานะคะทุกคนเซตนี้ก็ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ คู่นี้เลยนะคะพีมายาตัวนี้ตัวบล็อกตัว burn นะคะ ตัวที่แบบว่าเร่งการเผาผลาญนะคะ ตัวนี้คือแบบว่ากินดีมาก แล้วตัวนี้นะคะ ตัวนี้ช่วยลดพุงนะคะ ทุกคนก็คือช่วยดีท็อกซ์ทำให้เรากินอาหารเสริมต่างๆเนี่ยเห็นผลได้ดียิ่งขึ้น แล้วไม่เพียงแค่นั้นนะคะ มีแถมไปเลยนะคะ ตัวคุมหิวรสชาติอะไรก็ได้นะคะ เลือกได้ตามใจชอบเลยจะเอากาแฟหรือโกโก้ก็ได้ค่ะ ทุกคนคุ้มมากปีใหม่นี้ก็คือผอมด้วยแล้วก็ได้เงินด้วยเดี๋ยวขอแบบว่า มีจริงๆตัวเมย์ก็เข้าแคมเปญอยู่นะ มากินไปเลยบล็อกเลยนะคะ ง่ายๆ คือง่ายๆจริงๆ วันละแค่ 1-2 แคปซูลรับรองว่าผอมแน่นอน แล้วถ้าใครซื้อแคมเปญนี้ไปแล้วไม่ผอมยินดีคืนเงินให้ด้วยอะ บอกตรงๆว่ายังไงก็ผอม นี่ เม็ดส้มตัวนี้คือเด็ดมากกินไปแล้วแบบ burn ด้วยสารสกัดเรานำเข้ามานะคะ ก็คือช่วยเร่งการเผาผลาญทำงานได้ดีมาก อยู่เฉยๆก็เหมือนได้ออกกำลังกายนะคะ ไป แค่นี้เองนะคะทุกคน ใครอยากผอมก็อย่าลืมแคมเปญนี้นะคะ ลดแหลกแจกเงินลด 10 โลจ่ายเลยทั้ง 15,000 บาท ใครลด 5 โลไหมให้ไปกินขนมกรุบ